คอนเสิร์ตแรกที่นัทไปดูในชีวิตเนี่ยคอนเสิร์ตของพี่และพี่ทำให้นัทอยากเป็นนักร้องนะครับขอบคุณครับ ที่เชียงใหม่โรงเรียนมงฟอร์ตครับ
จะพูด เอาละค่ะ
<laughs> นานมากแล้วพี่
พี่พี่ว่าทุกอย่างดีหมดจบตรงที่ว่านานมากอะค่ะ ทุกอย่างมันมาดีเลยนะกำลังจะพูดว่าเออขอบคุณน้องที่เออ
แรงบันดาลใจครับแรงบันดาลใจ
เป็นคนที่มีอิทธิพลเหมือนกัน เหมาะกับงานจริงๆไหมเฮ้ยขอบคุณนะครับที่พูดแบบนี้พี่มีกำลังใจเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ทีหลังอย่าพูดว่านานมากนะคะ
โอเคได้พี่
มันโอเคแล้วล่ะครับตอนนี้
ไว้รอบหน้ารอบหน้าแก้ตัวใหม่โอเคครับ
โอ้ยไม่ต้องพูดแล้วล่ะนะคะน้องๆทั้งสามคนเป็นไงครับพี่นัทมองเขาตอนอยู่ในบ้าน
โอ้โห รุ่นนี้เก่งมากครับรุ่นนี้เขาได้ฉายาว่ารุ่นอะไรนะ ร้ายกาจอืม
คือไม่ไม่ใช่นิสัยไม่ดีนะ
ร้ายกาจ เออไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ถึงร้องเวลาพลังเสียง
หมายถึงร้องร้องแล้วมันร้ายกาจเออครับ
ร้ายกาจนะคะนี่เขายืนไม่ได้เรียงตามลำดับไหลนะคะเขายืนเรียงตามอันดับหนึ่ง
อ่า
รองอันดับหนึ่งและอันดับสองคชาที่บอกว่าหน้าเดียวหรือว่าหน้าอะไรนะคะใช่ไหมคะ
ครับ
คชาหน้าหน้าหน้าเดียวปะ
ต้องถาม
คชาหน้าอะไรนะ
อ๋อ
ได้ แหมเขารักษาคอนเซ็ปต์นะยะ
แม่ แม่
แล้วน้องทำได้หน้าเดียวจริงๆอะครับ ไม่จริงใช่ไหมครับ
เอานอกนอกจากน่ารักได้หน้าอะไรอีกครับ
โอ้แต่ว่า
อันนี้เขาเรียกหน้าอะไร
หน้างงเลยทีเดียว
<laughs> หน้าหลงไหลหน้าหลงไหลบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นะคะตอนตอน
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ตอนคชาอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
น่ะน่ะ ขอเพลงคิดถึงดังๆด้วยนะอืม
นั่นคนเปิดอยู่นี่ขอไหมล่ะ
โอเคครับโอเค
คนเปิดอยู่นี่เจ้าของบริษัทอยู่นั่น
เอา <laughs> อุ๊ย ฝากเพลงด้วยนะครับ
เอาไงอะ เออขอมาเถอะ คชาตอนอยู่ในบ้านเป็นไงบ้างครับมีความสุขดีไหมครับ
มีความสุขครับ
จบแล้วครับคำถามมาที่น้องต้นครับ วันนี้ร้องเพลงมีความสุขดีไหมครับ
มีครับ
มีใช่ไหมครับ เอาใช้ไม้สักหน่อยไหมครับ
ครับ
นะคะตื่นเต้นไหมครับวันนี้
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะคะพอครับน้องแพรวค่ะ สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
อยากจะอวยพรอะไรให้กับทางแพรวบ้างคะ
ก็ขอให้แพรวนะคะ ขอให้นิตยสารแพรวนะคะ <laughs> ขายขายดีๆค่ะ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ
นะคะ รักอ๋อรักแพรวว่าเขาชื่อแพรวด้วยแหมเขา รักแพรวสุดสัปดาห์รักแพรวธรรมดารักแพรวทุกอย่างเลยไหมวันนี้งานก็แพรวชาริตี้แต่เธอไม่ใช่แพรว เอ เอฟ ขอสักหน่อยไหมตั้งแพรวอ่ะรักรักใคร อืมมีตรงนั้นน่ะรักแพรวแล้วตรงนี้รักใครครับ
อ่ารักทุกคนครับ
นั่น ต้องนะมีความรู้สึกว่าหยอดให้ใครก็ต้องหยอดให้คนนี้เพราะเขาจะแบบอบอุ่น น่ารัก
เราเราถึงยุคที่เราต้องรักทุกคนแล้วพี่เพราะว่านี่รุ่นใหม่เขาอ้อๆหน้าตาดีเราถ้าเรียบถ้าเทียบกันเนี่ยเป็นรุ่นประมาณแบบอะไรนะ
เอาอีกแล้วมันเริ่มพูดเรื่องอายุอีกแล้วนะ
นี่คือรุ่นแปดนี่รุ่นสี่ประมาณรุ่นปู่แล้วครับเป็นรุ่นปู่นะครับ
เอาเถอะจะรุ่นไหนก็ไปไปไป รุ่นสี่รุ่นแปดแล้วเนี่ยรุ่นไหนรุ่นแรกเลยข้างหน้าเนี่ยรุ่นไหนก็ไม่รู้นับไม่ถูกโอ้น่ากลัว
อย่างน้อยก็เป็นรุ่นที่สร้างแรงบันดาลใจให้นะนะพี่
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ เอ เอฟ นะคะขอบคุณน้องนัทขอบขอบคุณน้องต้นขอบคุณน้องแพรวขอบคุณคชานะคะ
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณคร
นี่แหละค่ะอันนี้คือรุ่นใหม่สร้างความสดใสเราจะมีรุ่นที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราอีกเหมือนกันแหมรุ่นนี้นะคะ